ดอกจันดอกจัน Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 อย่าง Hyundai Kona Electric รุ่นปรับโฉมล่าสุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในรวมถึงเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับการยกระดับให้ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน โดยเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกซึ่งเป็นจุดที่ทางฮุนไดตั้งใจออกแบบให้มีความล้ำสมัยอย่างเต็มที่ ตัวรถใช้เส้นสายแบบใหม่ที่ดูสะอาดตา เรียบแต่หรูไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Seamless Horizon LED ที่เป็นเส้นยาวโค้งรอบตัวรถทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตและช่วยลดแรงต้านอากาศ ด้านข้างตัวรถมีเส้นเว้าโค้งที่ดูพรีเมียมขึ้น ส่วนด้านหลังออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ช่วยลดเสียงลมขณะขับขี่ความรู้สึกโดยรวมคือดูทันสมัยเหมาะกับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ทั้งเท่และใช้งานได้จริง ส่วนภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ด้วยคอนโซลใหม่แบบ Dual Screen ที่มีจอคู่ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกัน พวงมาลัยดีไซน์ใหม่เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายขึ้น และพื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน การเลือกใช้วัสดุแบบ soft touch ในหลายตำแหน่งทำให้ห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมและเงียบมากขึ้นในระหว่างขับขี่ ด้านสมรรถนะถือเป็นจุดแข็งที่ได้รับการอัปเกรดให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงมากกว่าเดิม มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ให้แรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ อัตราเร่งลื่นไหลและรู้สึกกระฉับกระเฉงตั้งแต่เริ่มออกตัว การเร่งแซงก็มั่นใจช่วงล่างจูนมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มและความนิ่ง เข้าโค้งมั่นคงกว่าเดิมพวงมาลัยคมขึ้นทำให้ควบคุมรถได้ง่ายในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่รุ่นใหม่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้วิ่งได้ไกลกว่าเดิมทั้งแบบขับในเมืองหรือวิ่งทางไกล รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่ชาร์จจากไฟน้อยไปจนถึงระดับเพียงพอใช้งานได้ภายในเวลาอันสั้น ช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องเสียเวลารอนาน นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Braking แบบปรับระดับได้ช่วยให้สามารถขับแบบ One Pedal ได้ง่ายมากทำให้การขับในเมืองสะดวกสบายขึ้นอย่างมาก จุดขายเฉพาะตัวหรือ Unique Selling Point ของ Kona Electric ปี 2026 คือการเป็นรถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบช่วยขับระดับสูงเทียบชั้นรถยุโรปราคาแพง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Smart Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับรถและคนเดินถนนระบบกล้องรอบทิศทาง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สำคัญรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ทำให้รถฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยอีกทั้งยังมีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบทุกอย่างผ่านแอป Hyundai Blue Link ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถดูระดับแบตเตอรี่ สั่งเปิดแอร์จากระยะไกล และค้นหาตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ถือว่าเป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ เพราะช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริงอย่างมาก สำหรับราคาคาดการณ์ของ 2026 Hyundai Kona Electric ในไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 900,000 ปลายปลายๆถึง 1 ล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ ซึ่งเมื่อเทียบกับความครบเครื่องของดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะและระยะทางการขับขี่ที่มากขึ้น ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าอย่างมาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถ EV ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันหรือวิ่งต่างจังหวัดเป็นครั้งคราว เพราะ Kona Electric รุ่นใหม่ให้ทั้งความประหยัดความแรงความปลอดภัย และความทนทานตามสไตล์ฮุนได สรุปแล้ว 2026 Hyundai Kona Electric คือรถ EV ที่พัฒนาในทุกด้านจนกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มคอมแพคไฟฟ้า ดีไซน์ล้ำสมรรถนะดีฟีเจอร์ล้นเทคโนโลยีความปลอดภัยครบ และราคาคุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนมาขับรถไฟฟ้าอย่างจริงจัง หากใครกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและระยะไกล พร้อมดีไซน์พรีเมียมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ รุ่นนี้ถือว่าควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่